ชวนมาส่องคอมเมนต์ค่ะ พี่ๆโตเกียวมิวสิกพูดถึงงานเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่วันนี้ค่ะสองวงหมอลำใหญ่ของประเทศกำลังจะมารวมตัวกันค่ะกับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับเชิญโดยโตเกียวมิวสิกต้องบอกว่าที่ฉันได้เข้าไปดูค่ะกับภาพล่าสุดเนาะที่ทางโตเกียวมิวสิกโพสต์ค่ะแล้วก็ต้องบอกค่ะว่า ต้องยอมรับตรงๆเลยแล้วกันว่าที่ฉันน่ะเคยเคยเคยคิดเล่นๆเนาะ วงหมอลำที่เป็นวงหมอลำที่ฐาน fanbase เยอะที่สุดนะตอนนี้ในและและในตำนานด้วยเนาะสำหรับเราอะแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะมองว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ปะแต่ถ้าวงหมอลำ หน้าใหม่แล้วก็วงหมอลำที่มาแรงที่สุดนะตอนนี้ดิฉันยกให้โตเกียวมิวสิกนะ ซึ่งดิฉันเคยคิดว่า เขาจะแบบไม่กินเส้นกันไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคิดมานานมากแล้วนะตั้งแต่ดูอุ๋งอิงแบบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นโตเกียวมาแรงมากอะไรเงี้ยแต่ณวันนี้ค่ะดิฉันดีใจมากที่เกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะสองวงหมอลำที่มีฐาน fanbase มากที่สุดในประเทศไทย นะคะล่าสุดค่ะโตเกียวมิวสิกโพสต์ภาพนี้ลงไปแล้วก็โตเกียวบอกว่าโตเกียวรับเชิญสาวน้อย โตเกียวรับเชิญเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคืนนี้เราจะไปยกค่ายจะมันแค่ไหนนึกภาพตามเอาดูนะครับซื้อบัตรจองจองตั๋วได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแบบเห็นพี่ๆโตเกียวมิวสิกหลายๆคนคือเรายังไม่ได้รู้จักพี่ๆโตเกียวหลายๆคนเนาะแล้วเราก็ได้ไปดูแบบไอ้ ที่น้องอุ๋งอิงไปร้องเพลงแล้วเราก็แบบเฮ้ยดีใจอะที่ที่ให้เกียรติกันแล้ววันนี้เราก็ให้เกียรติทุกคนมาในเวทีของแฟนคลับสาวน้อยด้วยอะไรเงี้ย รอในกลุ่มแล้วค่ะตามค่ะน่ารักมากพี่บิกกี้บอกว่ามาเด้อมาให้กำลังใจบิกกี้ดูแลเอ้ยน่ารักมากตามค่ะรออยู่ในกลุ่มแล้วนะคะอุ้ยน่ารักมาก เนี่ยตามค่ะตามค่ะตามเลยตามอยู่ในกลุ่มนอนรออยู่ในกลุ่ม นะคะแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจะมีน้องยูริด้วยแต่ในภาพไม่มีน้องยูริใช่ไหมแล้วก็มีพี่ที่เป็นกราฟิกอะไปไปเมนว่าขอโทษด้วยเรื่องการสื่อสารอาจจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาพน้องยูริก็หายไปอะไรเงี้ยเออว้าวเลิศมากฉันผู้เตรียมตัวรอแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอันเนี้ยน่ารักมากที่ว่าคนทำกราฟิกอะไม่ถามกันตี แล้วพอบอกว่าไปยกค่ายแล้วไม่มีรูปครบเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบแล้วก็มีพี่ที่เขาเป็นคนทำกราฟิกอะมาพิมพ์ว่าคุยครับคุยตลอดก่อนทำแต่ด้วยสื่อสารผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับจะจำแล้วนำมาปรับแก้ไขน่ารักป้าโอ้น่ารักอ่ะ ซื้อบัตรเป็นกำลังใจให้โตเกียวค่ะ แต่น้องยูริไปหรือเปล่าแอดเออนั่นแหละก็คือน้องยูริอ่ะกำลังอยากรู้ว่าน้องยูริไปไหม อยากเห็นยูริร้องเพลงกับอุ๋งอิงนะโอ้ ดิฉันน่ะแบบ ดิฉันเปิดใจสำหรับโตเกียวมิวสิกมากนะตอนเนี้ย เพราะว่า บอสเขาหล่อค่ะ แล้วก็เด็กๆในโตเกียวหลายๆคนก็น่ารักมาก ดิฉันเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครหลายๆคนถึงรักโตเกียวมิวสิกขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น หมอลำน้องใหม่ที่มาแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออน้องยูริไปด้วยไหมคะ เออ นั่นแหละ แล้วก็แบบภาพบงน้องอาดูไม่ออกน่ารักดี คนเนี่ยชอบคอมเมนต์นี้มาก คนดูอ่ะไม่ต่ำ บัตรไม่ต่ำกว่า สามหมื่น สี่หมื่น แน่นอนครับ ไลฟ์สดเผลอๆ ห้าหมื่น ขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะ ดิฉันน่ะคิดว่าคืนเนี้ยอย่างต่ำเนี่ย สี่หมื่น แน่ แล้วกลุ่มปิดที่มีคน สี่หมื่น น่ะไม่ค่อยมีนะ ดิฉันเชื่อว่าวันนี้เรามาช่วยกันสร้างปรากฏการณ์กันดีกว่าค่ะทุกคน ดิฉันซื้อบัตรเข้าไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมานั่งดูด้วยกันนะ ดิฉันจะไลฟ์สดด้วยแต่ว่าจะไม่เปิดหน้าจอกลุ่มปิดนะ จะให้ได้ยินแค่เสียงพอ เออสำหรับใครไม่เข้าดิฉันก็จะช่วยขายของ ดิฉันจะช่วยขายบัตรกลุ่มปิดเอง กูจะไลฟ์ขายบัตรกลุ่มปิดคืนนี้เอง รับเชิญน้องสาวน้อย เออ ให้ให้ airtime โตเกียวมิวสิกเยอะๆนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเขาก็ให้เกียรติลูกสาวเรา แล้วก็ให้เกียรติวงเขา แล้วก็ดูดิ ศิลปินเขาแบกมาเยอะมากอะ น่ารักมากนะคะ ซื้อตั๋วกลุ่มไหนก็ซื้อที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะคะ น่ารักมากค่ะ ดีใจมากๆ ซื้อตั๋วดูโตเกียวมิวสิกวันนี้แล้ว หุยดูดิ เขาก็แคปภาพมา ตอนนี้คนน่าจะเข้ากลุ่มกัน เยอะมากๆแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ณ ชั่วโมงนี้ โอ้ แล้วก็แบบ ปังๆจ้าตามไปจ้า อย่างเงี้ย เยี่ยม ซื้อได้ที่ไหน ซื้อตั๋วแล้วค่ะ ชาวโตเกียวเราไปให้กำลังใจบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งกันเยอะๆนะคะ ใครรักเราเราก็รักเราสุดหัวใจ หุยดีใจใจฟูมาก ขอให้บอสบิ๊กก้าวหน้าก้าวไกล ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เลิศ อุ้ยดิฉันจะร้องไห้อ่ะ ดิฉันจะร้องไห้จริงๆนะ คือจะบอกว่าดิฉันดีใจที่สองวงหมอลำรักกันค่ะ แล้วก็ ดิฉันดีใจที่ทุกคนแบบ รักกันมากขนาดเนี้ย ดิแล้วก็แบบไม่มีใครแบบไม่โอเคกันเลยอ่ะ ซึ่งวันนี้ทุกเรามาร่วมพลังกันนะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆคนว่า เวทีใหม่อ่ะมันอลังการมาก เราอยากเห็นทุกๆคนได้ได้มาเจอเวทีนี้ เพราะเราเองก็รัก บอสบิ๊กนะคะ หนูรักบอสมากเลยเนาะ เมื่อวานเห็นภาพบอสบิ๊กเอาฟางไปแบบ ทำให้คนไม่ลื่นอ่ะ ซื้อฟางมาแล้วก็ไปอุ่นฉันแบบ ใจฉันฟูมากนะคะ แล้วบอสบิ๊กกับ กับบอสโจเนี่ยเป็นเป็นสองคนที่ดิฉันรู้สึกว่าความเหมือนของเขาคือเขาอะเป็นนักปั้น เราจะเห็น Facebook เขาว่าไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะสองคนเนี่ย บอสโจเนี่ยเอาง่ายๆเลยบอสโจเนี่ยโพสต์ เออชั่วโมงละประมาณสี่คอนเทนต์ มิติใหม่ของวงการออนไลน์นะคะ เออ แล้วก็บอสบิ๊กนี่ก็โพสต์ทุกชั่วโมงเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละค่ะ คือต้นแบบของคุณภาพของผู้นำสำหรับวงการหมอลำนะชั่วโมงนี้ ดีใจค่ะที่วันนี้เราเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตช่อง React ดิฉันขออนุญาตฝากตัวกับพี่ๆโตเกียวมิวสิกเลยว่าเราคือพี่น้องกันค่ะ วงการหมอลำเป็นพี่น้องกันแล้วเราก็จะช่วยกันผลักดันกันไปทั้งวงการ ดิฉันเชื่อว่าในวันที่อุ๋งอิงโดนรับเชิญไปหัวใจเราก็ฟูเช่นกัน ในวันที่วันนี้ในมุมของแฟนคลับโตเกียวก็คงจะดีใจที่ได้มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเราอยากจะบอกว่าเราคือหมอลำวงพี่วงวงน้องด้วยกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองค่ะในการขับเคลื่อนวงการศิลปวัฒนธรรมบอกให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าเราคือความร่ำรวยของศิลปวัฒนธรรมไทยที่กำลังจะทำให้ออกไปเห็นในสายตาชาวโลก เราเป็นพี่น้องกัน แล้วก็เราก็จะไม่ตีกันนะคะในอนาคตเราจะรักกันมากๆเช่นเดิม ฝากช่องนี้ไว้ด้วยในอนาคตหนูอาจจะ react โตเกียวมิวสิกเยอะๆแต่ว่าด้วยความที่เพลงโตเกียวมันติดลิขสิทธิ์เยอะมากทำให้ไม่สามารถ react ได้ขนาดนั้น รวมไปถึงอยากจะบอกพี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยว่าในมุมของหนูอ่ะหนูเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่โคตรเปิดใจกับกับวงการนี้มาก เพราะว่าเราไม่ได้มีอคติกับวงไหนเลยล่าสุด react ปฐมคนดูก็เยอะมากนะคะ แล้วก็ดีใจที่แบบเห็นคนหมอลำรักกันมากขนาดนี้ แล้วก็วันนี้แฟนคลับทุกๆคนก็รักกันเช่นกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีการผิดพลาดเรื่องการสื่อสารโปสตงโปสเตอร์ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือหัวใจของพวกเราที่เรารักกัน แล้ววันนี้เราก็ได้มาเจอกัน ยี่สิบสี่ กันยายนจะต้องเป็นที่จารึกไว้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราจะมาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เจอกันในกลุ่มปิดและช่องนี้จะไลฟ์สดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแหละ เอาในช่วงสำคัญสำคัญให้พี่ๆได้พูดคุยกันในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้น นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอเจอกัน มาเจอกันที่ช่องดีใครที่ดูคนเดียวไม่มีเพื่อนดูมาดูด้วยกัน แต่ว่าดิฉันจะไม่เปิดจอนะ ก็ดูกันในกลุ่มปิดแหละ เอาเสียงมาแบบบางๆ เออ ให้ได้ให้ได้ให้ได้ตื่นเต้นตื่นอกตื่นใจกันนะคะ โอเคทุกคนค่ะไปนะคะ see you บ๊ายบาย